ถ้าเป็นยังไงบ้างสำหรับคู่เรา คือมาโคจรยังไงแม่
อ๋ออ๋ออุ้ยตายแล้ว
มันเริ่มยังไงคะเข้า
เข้าเร็วมาก
เข้าเร็วเข้าเลย
เลยเข้า
เออ
ใช่
เลย
เข้าเร็ว
เข้าเลย
เข้าเลย
มากทำไมต้องรีบ
ไม่ใช่ขโมย
เออ
ได้ค่ะก็ก็เออมุกมุกทำซีรีส์เรื่อง Shade Girl Love ค่ะแล้วทีนี้ก็ทีมงานก็บอกว่าแบบมุกควรที่จะมีคู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยหา
ค่ะ อ่า อ่าแล้วมาหาแล้วลงตัวได้ที่เขาได้ยังไงนะ
ก็จริงๆอ่ะชอบพี่ซูมานานแล้วแล้วก็แบบรบกวนพี่ซูมา cast หลายบทมากในค่ายเราแต่ว่า ก็ชอบนะ แต่ว่ายังยังยังไม่ได้สักตัวละครนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พอเราแบบมีสิทธิ์ได้แบบเลือกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเชิญเชิญพี่ซูกลับมา
โอกาสเป็นของเรา
อ่ามันตกมันตกหลุมรักเขายังไงนะ
เล่นกับเรา
เออเราตก
อะไรนะคะ
เรา
มันตกหลุมรักเขายังไงนะ
ไม่ก็แบบว่าเขาเคยเล่น
เออ
My Stand-in กับพี่เมฆค่ะ
อ่า
แล้วก็แบบว่าเออแอบถามพี่เมฆมาตลอดอยู่แล้วว่าเอ้ยพี่สาวคนนี้คือใครอย่างเงี้ยเออเพราะว่าเขาสวย
ไอ เขามีคนสวย
ก็เลยแบบว่าชวนก็ชวนชวนชวนมาเล่นด้วยกันแล้วพี่เขาก็ตอบรับค่ะ
อ่าแล้วพี่คนสวยตอบรับเลยไหมคะ
เออ
ก็ตอนรู้ว่าเป็นมุกก็ไปเลย
ไม่ลังเลเลย
ก็แสดงว่าเคยเห็นเขามาก่อนแล้ว
ไม่ลังเลสักหน่อยเหรอ
เคย ต้องต้องลังเลอะไรอะ
เออ
มันเป็นความลงตัวยังไงบ้างคะระหว่างเราสองคน
จริงๆเราเพิ่งรู้จักกันมาไม่นานแต่ว่า
ใช่ค่ะจริง ๆก็คือเพิ่งรู้จักกันแต่ว่า เหมือนเรารู้สึกว่าชอบที่พี่ซูแบบคล้ายๆเราหลายอย่างแล้วก็คือแม้แต่ว่าหุ่นส่วนสูงรองไซส์รองเท้าไซส์ตัวแบบ
อืม อ๋อ
รวมถึงนิสัยด้วยก็แบบเป็นคนชิลๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อย่างตอนแรกที่เจอมุกก็แบบเฮ้ยมุกเป็นดาราเนาะแล้วก็เข้าหาอะไรอย่างเงี้ยไม่ถูกแต่พอแบบครั้งแรกเนี่ยมุกก็เข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยแป๊บๆก็แบบสนิทแล้วก็แบบเป็นตัวของตัวเองเร็ว
อืม ประทับใจน้องเขายังไงบ้าง
คือเห็นน้องเขามานานแล้วน้องเขาทำงานเก่งอยู่แล้ว แต่พอมาเจอตัวจริงเป็นกันเองกว่าที่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือแบบเหมือนเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยอ่ะ
ใช
ทั้ง่ที่รู้จักกันแบบไม่ได้นานขนาดนั้นแต่ก็แบบ
ค่ะ
ใช่
รู้สึกสบายใจ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
เออ
เฮ้ยทีนี้ก็คือมันมันได้มาทำงานด้วยกันเนาะมันก็รวมถึงการที่เรามาจับการเป็นเรียกว่านั่งแท่นอยู่เบื้องหน้าทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังรวมกันอะไรอย่างเงี้ยมันยากเย็นยังไงบ้างสำหรับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ตอนนี้มุกทำบริษัท เอ็ม พี Entertainment เป็นบริษัทซีรีส์นะคะ ก็จะมีทั้งแบบซีรีส์ Boy Love Girl Love ในปีแรกค่ะ ก็ค่อนข้างแบบหนักเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ไม่เคยทำงานเบื้องหลัง ในทุกด้านขนาดเนี้ยพอมาทำซีรีส์มันคือทุกด้านจริงๆแม้กระทั่งเพลงประกอบละคร สีแสงอะไรทุกอย่างมันคือแบบทางเราช่วยกันดูกันหมดอะไรเงี้ยค่ะ
พอพี่ถามพุกไปพุกบอกว่ามันเริ่มกันมาก็จริงแต่ว่ามันก็มีอุปสรรคบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เราได้พูดคุยหรือว่าได้แบบเฮ้ยแชร์ไอเดียกันยังไงบ้างให้มันผ่านมาตรงเนี้ย
อ๋อ ก็คือจริงๆแล้วมุกกับพุทธเราเขาเรียกว่าแบ่งแยกหน้าที่กันชัดเจนเพื่อที่จะได้แต่ละคนก็ทำโฟกัสคนละส่วนแล้วก็ไม่เรียกว่าไม่ก้าวก่ายกันอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ประเด็น
เพราะว่าเพื่อนบอกว่า
มันเครียดไหมเพราะว่าหลายคนแบบว่ามัน
มันมันมันเครียดเพราะว่าเราอย่างเงี้ยเราก็มีแบบพี่เข้ามาในสังกัด
กำลังใจ
เออนี่ก็กำลังใจใช่แต่ว่าเราก็คาดหวังว่าเราก็อยากให้ยังไงก็อยากให้พี่ได้ดีขึ้นแบบมาอยู่ด้วยกันหรือว่าน้องๆทุกคนที่อยู่ด้วยกันอ่ะยังไงก็อยากให้ปังขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็มีความกดดันต่องานเหมือนกัน
น้องเบนเนี่ยที่อยู่ข้างหน้า ข้างหน้า แล้วก็เอาของให้ แล้วก็ แล้วก็เอาของ แล้วก็เอา
มันทุ่มสุดตัวถึงขนาดเอาเงินเก็บมา
ให้พี่แองจี้กับไนท์
ใช่ก็ก็ก็เอาเงินเก็บมาลงด้วยแล้วก็แบบ
แค่นั้นจบ
จริงๆก็มีผู้บริหารท่านอื่นที่ลงเงินด้วย
ได้แล้ว
มันถึงขั้นต้องเสียน้ำตา ในความกดดัน
มันก็มีมันก็มีเสียน้ำตาบ้างมันก็เครียดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราจัดการกับปัญหาตรงนี้ยังไงรับกับความเครียด
ยังไงหรอก็จริงๆก็จริงๆก็ หุ้นส่วนก็ให้ให้กำลังใจกัน รวมถึงน้องๆหรือว่าเพื่อนในค่ายพี่ปูอย่างเงี้ยก็แบบให้กำลังใจมุกอย่างเงี้ยค่ะ
แบ่ง ได้ลงตัวใช่ไหม
อะไรนะคะ
แบ่งหน้าที่กัน
แบ่งหน้าที่ก็ลงตัวเพราะว่ามุกก็ดู production เป็นส่วนใหญ่แล้วมุกก็ดูแบบ management artist management อะไรอย่างเงี้ย
เอามุกที่ถามหน่อยล่าสุด หลายคนก็ว่าข่าวเนี้ยมันเป็นกระแสออกมาเราเห็นข่าวนี้ไหม
เห็นข่าวแต่ผมไม่ทราบเลยจริงๆไม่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 รู้เลยค่ะ
เราไม่ได้คุยกับเพื่อน
ไม่ไม่ได้
เหมือนคนก็คนก็บอกว่า อยาก ของนิชาว่าแบบว่าอยากจะไปอยากกลับไปอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหหนูหนูแล้วแต่แต่ว่าหนูไม่รู้เรื่องเลยจริงๆเพราะว่าเราไม่คุยกันเรื่องนี้เลย
ส่วนตัวเราเป็นห่วงเพื่อนไหมถ้าเพื่อน
ตอนนี้เออตอนนี้จิตใจเพื่อนเป็นไงบ้าง
ใจเพื่อนเหรอก็โอเคนะเพราะว่า เป็นคนที่โฟกัสงานซะส่วนใหญ่เขาเป็นคนที่แบบว่างานน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเขาที่สุด
แล้วการที่เป็นคนไปมันทำให้เรารู้สึกว่าเขาจะกลับไป return ไหม
หนูว่าหนูว่ามันแปลอะไรไม่ได้เท่าไหร่การกลับไป
งั้นให้ฝากดีกว่าสุดท้ายสำหรับซีรีส์แล้วก็
เอ้ยฝากแล้วฝาก
คู่ของเราจ้าให้สู้สู้ฝาก
ใช่
แต่ขอให้
อ่ะสู้สู้ พูดหน่อย
ก็
ขอโทษทุกคน
ฝาก ค่ะ
แต่ว่า
ได้ก็ฝากซีรีส์เรื่องเฉดด้วยนะคะ ซูกับมุกก็เต็มที่กันมากมุก นางเนี่ยก็เต็มที่มากๆแล้วน้องๆด้วย
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามา
ค่ะ
insert
ค่ะ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวน้องน้องขอเรียกน้องๆเข้ามาได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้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 
อ่ะอ่ะเข้ามาเข้ามาเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะฝากฝากลูกๆด้วยมีแต่น่ารักทั้งนั้นเลยวันนี้ก็มาเดินแบบ
ไปเลยเดินไปเลย ฝาก insert น้องๆด้วยนะคะน้องๆในค่ายด้วย
โอเคค่ะ
ค่ะฝากเดมอนเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะแล้วก็ซีรีส์เฉด
ได้ไหม โอเคนะ
เป็นโรงเรียนหญิงล้วนก็เลยมีนักเรียนเยอะ
แผนกล้องให้ได้ทุกคนนะคะพี่ๆฝากด้วยนะคะ
ขอกระชับกระชับนะ